ถ้าเป็นคนที่หวังดีต่อคนอื่นเนี่ยนะคะ คุณคีรคินจะให้อะไร ที่มีค่าที่สุด
สิ่งที่มีค่าที่สุดใช่ไหมครับ คงเป็นให้ฟัง คำฟังธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ ให้ธรรมะใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะเหตุว่าแม้จะได้อย่างอื่นมากมายมหาศาล ก็พลัดพรากจากไปได้ทุกขณะ แม้ร่างกายนี้ก็จะพลัดพรากจากไปได้ส่วนหนึ่งส่วนใดทุกขณะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งซึ่งจะสะสมสืบต่อเก็บไว้ไม่มีใครเอาไปได้เลย ก็คือความเข้าใจพระธรรม เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะคะ ที่พระภิกษุมีความสนใจที่จะเข้าใจธรรมะ ท่านก็สนทนาธรรม เพราะว่าในครั้งอดีตภิกษุกับคฤหัสถ์ก็สนทนาธรรมกันได้ ใช่ไหมคะ เพื่อประโยชน์ อันนั้นจะเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ หมายความว่าเมื่อมีโอกาสที่จะทำให้บุคคลอื่นไม่ว่าใครได้เข้าใจถูกต้อง นั่นเป็นประโยชน์ที่มีค่าที่สุดในชาตินั้นและในชาติต่อๆไปด้วย